I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can.
สวัสดีครับดูปลาครับ
สวัสดีครับวันนี้เรามาที่
ทะเล
หาดบ้านกรูด
มา
ประจวบคีรีขันธ์
มาดูปลาของผมที่เก็บได้ปลาตายแล้วนะครับ
นี่มาดูซิอะไรเนี่ย
อืม
ใครเนี่ย ไหนแนะนำตัวหน่อยนี่ใครเนี่ย ปื้มไปไหนเนี่ย มาดูวันนี้มีปลา น้องก้าว
ฝังไว้อยู่เนี่ย
สวัสดีครับ
น้องก้าวสวัสดีค่ะก่อนแล้ว
<laughs>
ปลากระเด็นออกหมดแล้ว
เอาไว้ดูตอนโตดีไหมดีไหม
พ่อก็เจอหอยด้วย
เอาโอ
แล้วก็มีไอ้ด้วย
้ อะไรเนี่ย
ป้า
มาดูซิไหนไหนซากปลาเยอะๆอยู่ไหนละไปไหนละนี่มาเจอปลาตาย
อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ นี่คืออะไรอ่ะ
ไหนโชว์ปลาตายหน่อยไม่รู้เหมือนกันครับโชว์ปลาตายหน่อย เยอะเลย
ดูนี่ครับ ปลาตัวใหญ่
เอออันนี้คือ
เดี๋ยวพ่อไปไปหาเพิ่มกันนะ
คือมันลอยขึ้นมามันลอยขึ้นมาตามู
คนด
ตาม
ทุกคนดู เรา
ตามชายหาด
พ่อดูเปิดได้
ครับ
เก็บได้กินมาช่วยกันหากินเดินตามมา
นี่ไม่มีคนเลยหาดบ้านกรูดอันนี้วันเสาร์เนี่ย วันเสาร์ยังไม่มีคนเลยคุณปื้ม ไหนโชว์พลังหน่อยคุณปื้ม ปื้ม <laughs> อันนี้บ้านกลางอ่าวไปดู
วิธีการจับปูลมยังไง ขีดขีดล้อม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 ก่อนล้อมก่อน
อ่าดูดูปูลมปูลม
ล้อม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 อย่าเหยียบนะน้องอย่าเหยียบนะ
ปูลมปูลมเอ้าเอ้า น้องน้องน้องอย่าไปทำมันนะนี่ปูลมปูลมใครไม่เคยเห็นปูลม
นี่ไง
ตัวเล็กนิดเดียวเห็นไหม เพิ่มจับมันได้เปล่า
อย่าเบาเบาเบา
โอ้จับเบาๆนะเดี๋ยวมันตาย
นี่นี่
อื
อืม
ม อุ้ยมันวิ่งไปแล้ว
ไปแล้ว
มันขุด มันขุดทรายอยู่เห็นไหมมันกำลังจะซ่อนตัว
เอ้ยปื้มเบาๆเดี๋ยวตายเดี๋ยวน้องตาย
เดี๋ยวน้องเดี๋ยวมันโดนมันลูก อ่ามันยังไม่ตาย ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันเดี๋ยวมันมันตาย
เบาๆเบาๆไม่ต้องจับไม่ต้องจับไม่ต้องจับ
ปล่อยมันไปปล่อยมันไปไปไปเล่นอย่างอื่นดีกว่า
ไม่ต้องจับปื้มไม่ต้องจับลูก
ผักบุ้งทะเลเอาไว้ทำอะไร
เอาไว้แก้พิษ
แก้พิษอะไร
แก้พิษแมงกะพรุน
แม่พิษแมงกะพรุนโหปลาเยอะเลย อันนี้ตายหมดแล้วใช่ไหมที่ไปจับมาเนี่ย
มี ใช่มีตัวนี้เพิ่ม
โอ้มันเหม็นนะเหม็นเปล่าดมดิ
นี่
มันตายนานยัง ถ้ามัน
เค็มๆอ่ะเหมือนเค็มทะเลอ่ะ
เค็มๆไหนคินไปดูผักบุ้งทะเลกัน
พ่อรู้ไหมทำไมปรับใส่น้ำมันจะได้
เนี่ย ถ้า
ล้างทรายไปด้วย
อ่า ถ้าอะไรนะ ถ้าใครใครโดน แมงกะพรุนเราก็เอาผักบุ้งทะเลไปขยี้ขยี้แล้วก็ทา
พ่อดูแบบดูอะไร
นี่ผักบุ้งทะเลใครไม่เคยเห็น นี่ดอกมัน
จริงเหรอ
ใช่เนี่ยดอกมัน
พ่อดูดูนี่
โอ้กระดองปูเหรอ นี่
ไม่รู้อ่ะ
อันนี้คือดอกผักบุ้งทะเล
เดี๋ยว
อ่าเด็ดได้ไม่อันตราย เยอะ มันมีเยอะไปหมด
เพราะที่นี่มันทะเล
เพราะที่นี่มันคือทะเล
เนี่ย
นี่ ใช่ นี่นี่ดอก
เดี๋ยวเราไปหาปลา โอ้พ่อเจอนกอะไรก็ไม่รู้ พ่อเจอคนนกอะไรก็ไม่รู้สวยมาก
อันนี้เขาเรียกนกตีนตะขาบ
นก คืออะไรสวยไหม
สวยนะ นกมันสีประมาณนี้ละ
เราไปให้คนอื่นดู
นกตะขาบ
นกตะขาบเดี๋ยวมันก็กัดหรอก
มันกัดหรอก
มันชื่อนกตีนตะขาบอะแถวนี้เขาเรียกนกตีนตะขาบ
โอ้
โอ้พี่ปราบจับปลามา
ถ้าเป็นปลาจริงโอ้โหสุดยอดเลย
<laughs>
วันนี้ปลาจริง
นี่
เรามาทำเหมือนกับเงิน
อะไร
เออ ระวังนะเดินเหยียบอ่ะ
อ้าเจ็บ
ขอเลย
<coughs> อุ้ย
ไม่ช่วยกันไหม
อุ้ย เอ้ยยิ้ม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 
คราวนี้ไม่ใช่ปลาตัวเล็กแล้วเฮ้ย
โอ้
เราช่วยมา
เข้ามากินได้เลยนะ
ไม่มันเหม็น
เฮ้ย นี่นกเอ้ยขนนกอะไรรู้ไหม
รู้แล้ว
นกตะกั่ว
ไม่มีใคร
ช่วยกันขุด
แล้วเรามาช่วยกันขุด ครับดูครับผมได้ขนนกสวยมาอีกเพิ่ม
อ่ะ อ่ะไป ไปปล่อย
ขอปลาหน่อยครับ
โอ้ พี่ปราบจะเอาไปปล่อยลงทะเลแล้ว
เทแล้วครับ
มันตาย มันตายแล้วก็ปล่อยไปเป็นอาหารให้เป็นอาหาร เอ่อ ให้เป็นอาหารปลาที่ยังมีชีวิตอยู่
โอ้คนนกพัดมาแล้ว
โยน พ่อดูนี่
อันนี้ก็ปล่อยไปเลย
กระดอง
ครับเทไปเลย
ให้ถ่ายก่อนเลย
เทไปเลย
กินไหม
ปล่อยไปแล้ว
หยุด
เทเลย
หยิบปลาทีละตัวนะ
แค่เลย
เราจะโยน
อืม
เราลงมาลึก
ปลาที่ เรา
เฮ้ย
ปล่อยไปให้มันเป็นอาหาร ให้มันเป็นอาหารปลาที่ยังไม่ตาย ปล่อยเลย
ช่วยด้วยสอง
อะไรของ
โอเคค่ะ อืมจะหมดแล้วให้ปื้มให้ปื้มโยน
อืม
อะไรอ่ะ เดี๋ยวปุ้มเล่นนะ เอาอีกมันสนุกแต่เจ็บไปหน่อย
ว้าวกินอะไรกันนะ
อร่อยอ่ะ
อะไรล่ะ
น้ำจิ้ม เว้ย
เอาเอาเอา
ยิ้มหวาน
ไหนไหนยิ้มหน่อย
ไหนยิ้มหวานอ่ะ
ยิ้มหวาน
เก้า
ยิ้มหวานหน่อย มีขนจมูกออกมาแล้วด้วยลูก
จะดูหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวแบตมันจะหมด
เดี๋ยวกันลูก
ฮัลโหล เดี๋ยวลง YouTube ใครเนี่ย ปูเสปื้ม
ปูเสฉวน
ปูเสปื้ม อร่อยไหมครับ กูดเลย
เราก็
อ่าจะเลิกแล้วอันนี้จะกลับบ้าน <coughs> เอ้าสวัสดีทุกคนก่อนบ๊ายบาย
สวัสดีครับวันนี้
บ๊ายบาย
เราบ๊ายบายแล้วนะครับ
บ๊ายบาย
ขอถ่ายหมาหน่อย
บายบาย
ถ้าขอถ่ายหมาหน่อย